การดำเนินงานของโรงเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาและส่งเสริมความก้าวหน้าทางวิชาชีพของครูในการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครูตามหลักเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนชัยสิทธาวาส พัฒน์สายบำรุง จังหวัดปทุมธานี สหวิทยาเขตปทุมเบญจา เป็นโรงเรียนมัธยมขนาดเล็ก มีผู้บริหารและครูจำนวน สิบเก้า คน นักเรียน สองร้อยห้าสิบสี่ คน การขับเคลื่อนการดำเนินงานของโรงเรียนในการประเมินให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะ โดยโรงเรียนได้ประกาศการกำหนดชั่วโมงการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน ได้แต่งตั้งและมอบหมายหน้าที่การปฏิบัติงานข้าราชการครูรวมทั้งหน้าที่การสอนเป็นประจำทุกภาคเรียน โรงเรียนได้กำหนดปฏิทินการประเมินให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตามหลักเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบ ประกาศค่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของสถานศึกษาเพื่อการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติของข้าราชการครู ทำบันทึกข้อตกลงการปฏิบัติตนและการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทุกปีการศึกษา ครูประเมินตนเองและเสนอผู้อำนวยการเพื่อให้คำแนะนำแล้วนำไปพัฒนางานทุกภาคเรียนอย่างต่อเนื่อง จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูลเมื่อมีครูยื่นขอรับการประเมิน มีกลุ่มบริหารงานบุคคลรับผิดชอบในด้านการส่งเสริมสนับสนุนในการทำวิทยาฐานะของครู จัดอบรมภายในโรงเรียนให้มีความรู้เรื่องการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ สาม ด้าน สิบสาม ตัวชี้วัด และการประเมินให้ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู มีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะ และเข้าร่วมการอบรมภายนอก ได้ประชาสัมพันธ์และติดตามให้ครูทราบเกี่ยวกับการเข้าร่วมอบรมตามหลักสูตรที่สถาบันคุรุพัฒนา หรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรับรอง เพื่อให้ครูเข้ารับการพัฒนา ผ่านบอร์ดประชาสัมพันธ์และไลน์กลุ่มของโรงเรียน การจัดระบบเอกสารให้รองรับกับการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ สาม ด้าน สิบสาม ตัวชี้วัด ได้แก่ การออกแบบฟอร์มเอกสารให้สอดคล้องกับเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ด และกำหนดเกณฑ์การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เป็นคู่มือการปฏิบัติหน้าที่ และมีการเชื่อมโยงการประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ สาม ด้าน สิบสาม ตัวชี้วัด ตามเกณฑ์ วยี่สิบเอ็ดทับสองพัน ห้าร้อยหกสิบ เข้ากับการประเมินผลการปฏิบัติงานตามเกณฑ์ วหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยใช้แบบประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา การดำเนินงานของโรงเรียนเพื่อประเมินผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ด้านการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษานำร่องโครงการ ที เอฟ อี หรือ Teams for Education เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยใช้นวัตกรรมวงจรควบคุมคุณภาพ Turbine Model ซึ่งนำไปสู่กระบวนการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ดังนี้ ครูมีการวิเคราะห์หลักสูตรเพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ปรับประยุกต์หลักสูตรรายวิชาพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ ผู้เรียน บริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่น ให้ความสำคัญกับกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยวิธีการปฏิบัติ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ โรงเรียนมีการประเมินผลการใช้หลักสูตรสถานศึกษาโดยภาคีสี่ฝ่ายได้แก่ ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน เพื่อนำผลมาปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาต่อไป รวมทั้งพัฒนาหลักสูตรให้เทียบเคียงมาตรฐานสากลและสอดคล้องกับแผนการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครูได้วิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อหาความแตกต่างระหว่างบุคคลทางด้านความรู้พื้นฐานและพฤติกรรม นำข้อมูลมาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเลือกใช้วิธีการสอน สื่อ และแหล่งเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัด แล้วจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบและมีองค์ประกอบตามรูปแบบที่โรงเรียนกำหนด นวัตกรรม Turbine Model นำไปสู่การค้นหากลยุทธ์กิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุกของครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่เน้นให้ผู้เรียนลงมือปฏิบัติ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง เช่น การจัดการเรียนรู้ Active Learning ของกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ด้วยกลยุทธ์การเชื่อมโยงความรู้ผ่านการ์ดเกม รวมทั้งการใช้โปรแกรมและแอปพลิเคชันต่างๆ เทคนิคการสอนของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โดยใช้แนวคิดของโพยาที่มุ่งช่วยเหลือนักเรียนในการแก้โจทย์ปัญหาด้วยตนเองอย่างเป็นขั้นตอน และการใช้กลยุทธ์ตามทฤษฎี Game Based Learning ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ที่สามารถใช้ได้ทุกขั้นตอนการสอน และ Communicative Approach หรือภาษาเพื่อการสื่อสาร ซึ่งเป็น Teaching Process ที่ช่วยพัฒนาทักษะด้านการสื่อสารให้ผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ทั้งนี้ครูทุกคนมีการจดบันทึกหลังสอนที่สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ แล้วนำผลที่ได้ไปพัฒนาและปรับปรุงแก้ไข โดยจัดทำรายงานการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ที่นำไปสู่การทำวิจัยในชั้นเรียน นวัตกรรม Turbine Model ของโรงเรียน มีการประเมินมาตรฐานด้านการสอนด้วยกระบวนการนิเทศภายนอกและภายในแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ภาคเรียนละสองครั้ง ตามแนวทางการพัฒนาความรู้และทักษะการจัดการเรียนรู้ ด้วยวงจรการควบคุม พี ดี ซี เอ อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งช่วยให้ครูมีแนวทางปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาการเรียนการสอน รวมทั้งสร้างความมั่นใจในการกำหนดค่าเป้าหมายของกลุ่มสาระการเรียนรู้ และการประกาศค่าเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของโรงเรียน ซึ่งครอบคลุมทั้งผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การอ่านคิดวิเคราะห์ เขียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อย่างไรก็ตาม โรงเรียนยังให้ความสำคัญกับการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยสื่อและแหล่งเรียนรู้ทุกประเภท จึงได้สนับสนุนทรัพยากร เพื่อสร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ของทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้อย่างทั่วถึง เพื่อให้การจัดการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และมีการประเมินผลการใช้สื่อ เพื่อนำผลไปปรับปรุงพัฒนาให้มีคุณภาพสูงขึ้น มีกระบวนการสร้างและพัฒนาเครื่องมือวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมและสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด และผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง มีการตรวจและประเมินคุณภาพของเครื่องมือที่ใช้ตัดสินผลการเรียนรู้ เพื่อให้การพัฒนาความก้าวหน้าและการพัฒนาของผู้เรียนมีคุณภาพสูงขึ้น ครูนำผลจากการบันทึกหลังการสอน และรายงานการใช้แผนการจัดการเรียนรู้ มาวิเคราะห์โดยใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา และเป็นแนวทางในการปรับปรุงพัฒนาการเรียนการสอนให้มีประสิทธิผล และใช้เป็นผลงานทางวิชาการตามโครงการของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเป็นผลงานทางวิชาการเพื่อขอเลื่อนวิทยาฐานะ หรือปรับตำแหน่งให้สูงขึ้น โรงเรียนมีการบริหารจัดการชั้นเรียนที่เน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมคิดร่วมทำในการจัดสภาพแวดล้อมภายในและนอกห้องเรียนที่ส่งเสริมกระบวนการคิด สร้างทักษะชีวิตและการทำงานร่วมกันอย่างเต็มศักยภาพและมีความสุข มีกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ค่านิยมที่ดีงาม และการปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตยทั้งในชั่วโมงสอนและกิจกรรมเสริมหลักสูตรอย่างหลากหลาย
บัตรดีเบอร์หนึ่ง บัตรดีเบอร์สอง บัดดีเบอร์สาม
มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง เป็นระบบ ด้วยกระบวนการและเครื่องมือที่สามารถตรวจสอบได้ เน้นการทำงานที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายภายในโรงเรียนและหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดูแลช่วยเหลือนักเรียนเกิดประสิทธิภาพ ทั้งกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน การประชุมผู้ปกครอง การดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข และโครงการโรงเรียนยุติธรรมอุปถัมภ์เป็นต้นโรงเรียนจัดทำข้อมูลสารสนเทศนักเรียน ทั้งเอกสารประจำชั้นเรียนและประจำวิชาอย่างเป็นระบบ เช่น สมุดนิเทศหน้าชั้นเรียน แบบประเมินพฤติกรรมนักเรียน เอส ดี คิว และการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคล แบบบันทึกผลการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ปพห้า และรายงานการเยี่ยมบ้านนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการส่งเสริมการพัฒนาสมรรถนะและวิชาชีพครูดังนี้ ให้ข้าราชการครูและบุคลากรจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับความต้องการ และสอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ แล้วดำเนินการพัฒนาตนเองตามแผน นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาสร้างหรือพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ให้ข้าราชการครูและบุคลากรเข้าร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ แล้วนำองค์ความรู้จากการวิเคราะห์ปัญหา แนวทางในการแก้ปัญหา และสะท้อนความคิดเห็นที่ได้จากกิจกรรม พี แอล ซี ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำไปสู่การสร้างนวัตกรรมเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ และขยายการสร้างเครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพกับโรงเรียนในพื้นที่ใกล้เคียงและสหวิทยาเขต ซึ่งเป็นแนวทางให้ครูได้พัฒนาการจัดการเรียนรู้ แล้วสรุปเป็นแนวปฏิบัติที่ดีในการจัดการเรียนรู้ของตนเองให้มีประสิทธิภาพต่อไป